สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Attack On Titan นะครับ
เปิดดู
Attack On Titan
เปิดดู
<coughs>
เปิดแต่
ห้องนี้ห้องน้อยๆคนนิดเดียว ห้องคนนิดเดียวเล่นห้องเราชอบเล่นห้องนี้ ชอบเล่นตัวนี้เอาไม่ใช่เอเล่นตัวนี้ อุ้ยอุ้ย ตกใจเลย
โอ้สับเร็วโอ้ โอ้
ไม่โดน
โอ้โอ้โอ้
ไม่โดน เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย เอ้า
มาแล้ว
รีบๆฆ่าเลยสองตัว
ไทยแลนด์โอลี
ทำไมไม่กดเตะเลยอ่ะ ตัวสุดท้ายเร็ว เอารีบ เอา ได้เกิดแล้ว เอาไม่ได้เกิดอีกอะ เอา แบบนี้มันต้องตัดต่อซะละ มาแล้ว มาแล้ว ในที่สุดก็ได้เกิด
โอ้ซีซีมาเพื่อ
เสีย
บอกว่าหาซีหาซี ปิดไป
อ๋อสามดาว
สามดาวเนาะ
โอ้
ฟังเลย
หาพ่อมึงติ
ย่านแม่งลุ่มแม่งหรอ
เดี๋ยวมึงเปิดหยัง
สอง
มีสับเลยอยู่วันสองมื้อ
สามมือมันเหลือสามมือ
ไปละ เบย
เอสจี 504
นี่ 25ที่ปุ่นอ่ะ
เรียกเรียนมึงเรียนรหัสไปโบมันเนาะ
โรบอ
หนึ่งสอง
แต่ว่ากระสุนหน่อย
เชื่อไป
ไปได้เพิ่ม
มากันแม่เปลืองว่า
โอ้ยกูก็ไปว่า
เอาไอ้ก่อน
111
อ๋อ เอาไหมเอาไหม เอา
มีบ่ประเทศ
เป็นอะไรก็บ่บอกเลย
มาเรียกว่า
ลั่นไกลแล้ววะ
นี่แต่จะมาเล่นไปกับ
เฮ้ยหลัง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 เราเฮ้ย
เจ็ดกี่วันมา
เออ บาเลสแม่ง
ไล่หลังตายแล้ว
ฟ้าเป็นคนถือ
มันเปิดก้อนเนี่ย
ไหนตาย เฮ้ย ยังจะมาตายอยู่ ไอ้นี่ก็รีบตายเลยดิ รีบแล้ว ตายตรงนี้แหละ เอ้า
ไปเลยไปเลย
แล้วตัวแล้วมันคิดเดียว
เออ
ทำไมไม่รีบตายวะ
เรือบาเลียดบ่
ย่านบออย่าเพิ่งกันไปคิด
ฝันมาเลย
จะบาเลต
รีบตายนะรีบตาย
มันเก็บบาเลตมันเลย
ถ้าไม่ตายเนี่ยตบบ้องหูเลย
เก็บบาเลียดดาวแล้ว
ไป
รีบรีบสิ หยอกเอ้ย
น้ำกันน้ำกัน กูอยากปืน
ไปเลยไปเลย
อยู่
แก
ตัด
แน่
มึงกลับมาเล่นลูก
ต่อเลยตัดต่อ
คิดไหม
เฮ้ยสร้างใหม่เล่นเลย
บอกเลยล่ะ ทางอื่นมันยังสอนเลยเฮ็ดอยู่วะ
สร้างใหม่เล่น
แต่ว่า
ลงรางเราเฮ้
เล่นแค่คนเดียว ล็อกห้องไว้ด้วย
มาเราเถอะ โอ้ บีมโหดบีมโหด
กระสุนมันพอดีเกียบตาย
ชื่อบีมเก็บสามนะครับบีน้อง
เก็บสามเก็บกินมาแล้วกัน
แล้วเราเบี้ยม
เออ ไปไหนไปน้ำกันแม่มาแม่
กูจะไปก็ไปเปื่อม
ชิง
ละ
ชิง เอ้า
มาแล้วมาแล้ว
มาไปเปื่อม
เฮ้ยกระสุนเฉียดหัว
มาแล้วมาแล้ว มาก็ล่องมึงตัวมาว่างก็ตาย
ไปน้ำมึงอ่ะน้ำ แม่งเกิดกูเลี้ยงเขาเว้ย
ยังอ่ะ
เอามาน้ำกันแม่
ไงวะมึงอีกตัวหามัน
ทางลงทางลง มาหมด ไปน้ำ
ดู
บักสุลา หำมึงใหญ่ซะมันบ่
ฮะ
หำมึงใหญ่ซะมันบ่บักน้อย
จักวะ
หนึ่งสองเอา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 
ต้องเอาเว้ย
เอาว่าจะจับ
ป้องเก็บสามอันแล้ว
โอ้ยหลังสูหลัง
ๆกิโล
นี่แม่เออระวังทางนี่บีม
เฮ้ย
มันผู้ใด
หาบีมเลย
ของทาง
เตือนแล้วนะ
เอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวกูขอเล่นลูกซองอีกเดียว
คือกระสุนสองเลยเดี๋ยว
บ่บ่กูเรียนก่อน
มึงเรียนกูดีกว่า
กูว่าแล้วมึงกูเล่นลูกซองพวกเสียนละ
บ่นำบ่
เอากูนั่งเองก็ได้มา
ไปนำมึงล่ะ ไปนำปืนพี่
มาแล้วยังมาแล้วยังมาแล้วกูเห็นมึงโอ้ยตายยำแมงมาแม่งเศร้าโตพุ่น
โอ้แตก ต่อยกันแม่
เอ้า
ตั้งหลังโตนึงอ่ะ บักเอกแม่งไปไหนบ้าอุ้ย
อุ้ย ไปกันนะ
นี่ระวังทางหนีมึงอ่ะ ระวังทางหนีเมียที่มึงมาน่ะเมีย
ชอบกระตาตอนตา
มันเห็นขามึงอยู่นี่
มาไปชิดกัน
อู้เจอแล้ว เจอเขา
ระวังตัวถ้าไปจริง
จอบอยู่นี่ล่ะมึงจะเล่นดู
สัก วัน
ตายมึง
ระเบิด
ไอ้ต่อละเนี่ย
หนึ่งสองชิงอ่ะ
เป็นคิดประเด็บ
มึงเอา
โอ้สามเท่าสามเท่า
เอ๊ะเอาอีกประเด็บ
ไปรวดไปรวดไปรวด
ก้องชา
เอาเยอะสู
ยิ้มมาวันนี้เกินไป
นั่นอยู่แม่เปื้อนมันลอยหลังแม่
เอาไป
ตายมึง
มันมีกินเลย
เออ หนึ่งถึง
อุ้ย M4
มาไปรองเท้าเนี่ย
M4 อย่างเปรี้ยวยิงกูกับ
รองเท้าอยู่หลังบ้านแล้ว เขาไม่ใส่
มาแล้ว
ไม่ใส่รองเท้าก็เลยที่ใส่มา
มาดิ
มาละ
โอ้
ตัดต่อเมื่อกี้
แม่งโผล่ปะวะ
ตลาดได้เลย
ค่ะพี่ต่ออย่าไปเหรอ
โอ้ตาย
ระเบิดดึงโผล่แม่
หนึ่งสอง
โอ้แตก นกจะไปตลาดแล้ว
โอ้โห
พอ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 เลย เศร้าเศร้า
แม่งจากพี่มีได้โผล่
เดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อนแล้วกัน
แล้วนี่คือผมแบบเข้า
อุ้ยอุ้ย
หาถุงใส่
โอ้ยตาย อย่างเพศอะ คลิปขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย